ลักษณะแห่งจิตที่หลุดพ้นด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นจักขุซึ่งไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ทิฏฐิของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นโสตะซึ่งไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ทิฏฐิของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นฆานะซึ่งไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ทิฏฐิของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นชิวหาซึ่งไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ทิฏฐิของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นกายะซึ่งไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ทิฏฐิของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นมนะซึ่งไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ทิฏฐิของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่ด้วยสัมมาทิฏฐิย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นนันทิย่อมมีความสิ้นราคะ เพราะความสิ้นราคะย่อมมีความสิ้นนันทิ เพราะความสิ้นนันทิและราคะก็กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ดังนี้